สวัสดีครับ พบกับรายการบ้านนาเสี่ยวครับ วันนี้เราจะมา
นี่เป็นห้องของเควิน
รีวิวห้องเฮาเนาะ
ห้องไผ่อันนี้
ห้องลูก
ของเควิน
แมน
ลูกก็ว่าเควินสินะ จะไปไกลมันลูก
แล้วมาเปลี่ยนห้องใหม่เนาะอันนี้คือห้อง เจเจ
นั่นมันเรียกว่า
นี่ห้องเจเจจะที่เปิดระเบียงได้ยัง นี่เลย
ห้องเจ๊งามเนาะ
ขอเปลี่ยนใหม่เด้อ
อาตูดล็อกแน่
อัพจู่เลยลูก
อัพแล้วเราเห็น
ค่อยๆค่อยๆอัพแล้วก็ล็อก
ห้องเจ๊งามห้องเจ๊นะ
มันเป็นน้ำ
งามเนาะห้องเจ๊เนาะ
ไปลงลูกพอแล้วไป
แล้วเราจะลงไปลุมเนาะ
เก็บผักแล้วนะ หิวเลยได้นี่เก็บผักแล้วนะ
ไปเก็บผักไป
ปักปัก
ไปเก็บผักไป
และเราจะขอจบรายการวันนี้ ขอเชิญทุกท่านลงไป เขารายการอีกเราจะไปเก็บผักอยู่สวนเฮาเด้อ
ระวังเด้อ
นี่เลย อันนี้คือจะเป็นห้องครัว ห้องน้ำอยู่ตรงก็มีเนาะ แล้วเราก็ไปเก็บผักต่อเลย
ไปเก็บผัก
อันนี้หลังบ้าน
ห้องน้ำมาแล้วนะ
โอ้ห้องน้ำ
ห้องน้ำรับแขกห้องน้ำแขก
ไปเก็บผัก
เก็บผักเก็บผักแล้วเมื่อแต่งกินซะนะหิว
ไปหิวข้าวละ
ไม่ได้เมนู
บาย
ไป
ของเราจะ
เราก็ไปต่อเลย
เก็บผัก ใส่ละอันตัวปูตัวอย่างลูกไปใส่ละไปเก็บผักก่อน
เราจังใส่ถุงผักเมื่อก็ได้
นี่เนาะ รายการของเราจะที่ลูกหลังนึง
ที่ดูร้านนั่น เก็บผัก
ไปเก็บผัก
ไปเก็บอยู่สวนหญ้าบุงหญ้าเฮาบุงกี่
เมนูอย่างถามสาวนางมึงดู
นี่เมนู ปูทอดไขมัน
เก็บตัวตัน มื้อนี้เมนูแกงผักแห้งใส่ยอด
เด้เฮ็ดแบบนี้เลย
ดอกแคจ้า
รู้บ่ฮู้จังซั่นเพื่อจังซั่นเด็ดดีๆบ่ฮู้จังซั่น
เดลี่โก้เลย นี่มันนั่นมีคน
โอ้นางให้ติซี่แต่ละมื้อน่ะนางสีขาวน่ะ
อันนี้มันยังบ่สูงค่ะเอาตัวมันสูง
อืม
เบอร์มันสูงแม่
เออแก
เอาตัวยอดเทิงแหละ เก็บแต่พอกินบ่เก็บพะโล
เพิ่นก็เก็บ
เอ๊ะหมักนาวเป็นอีกแล้วโอ้เพียจับด้วยหมักนาวเป็นแค่สองมาก โมลูกระวังตกคลองน้ำ
เป็นยอดวิวสูง
ตกขึ้นมาบ่ได้
พอละ
เออลุงแหงลอยน้ำบ่เป็น ใส่แกงไปแห้งมาเนี่ยหรือว่าสิลวกอัน
ลวกจำแจ่วก็ได้
ลวกจำเจียวกระปู
พอละปะ
ไปเอา
พอแล้วบ้าน
ลวกจำเจียวก็พอแล้ว
ป้าเด็
ปะ
พอกินแรงเลย
ท่านผู้ชม
พอเฮือนเฮาคนน้อยนะ
ไป โอ้
ปะท่านผู้ชม
โอ้ย ท่านผู้ชมอีกแล้ว
เอาตัวสูงจ้ะ
เนาะคันมันบ่สุกแล้วเขาก็เก็บง่ายไปสิเนาะ
จึงแม่นหักแกเนาะ
เอาไปฮอดเฮือนก็ซ่อมเนาะถ้าแกงแบบเวลามันปรุงจังแตกเด้
นอก็ขึ้นแล้วนอหั่นน่ะเด้เด้เด้ ยังกินบ่ได้เธอเอาไว้เลี้ยง เอาไว้เลี้ยง นอเลี้ยงน้อง
เพื่อทำไม
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
ฮะ ไป กลับ
เพื่อทำไมคือเพื่อแฮะ
กลับ ไปเฮ็ดอาหารกินบัดนี้
กลับบ้านกลับบ้าน
ไปเฮ็ด